แข่งสีเหลือง
อะไรต่อนะ
มะม่วง
มะม่วงอ้าว มีดล่ะ
มีด แน่อ่ะเราไม่ช็อตไงเราต้องช็อตด้วยสิ
อ๋อครับ นี่ไงบ้างสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ร้อนนะพอดีเป็นคนฮอต
สวัสดีครับร้อนไหม ไม่ร้อนนะร้อนไหมอ่ะ อ๋อเราเล่นมุกเหรอ
แฟนเด็ก
ร้อนไหมครับ
แฟนเด็กยังไงอะ
แล้วเดี๋ยวเป็นแฟนให้นะ
ทรงผมนี้เป็นไงบ้างครับทรงผมนี้เป็นไงบ้าง
อ๋อ
จริงเหรอ
โอ้ยขอบคุณคร
ปกัติแก่เหรอ
บ จริงเปล่า ฮะ จริงเหรอ จริงเหรอ
ยังทุกวันนี้ยังไม่คุ้นหน้าตัวเองเลยนะตื่นมาแบบ
ออนอีกเหรอออนได้เป็นนะ
ส่องกระจกแล้วแบบ
โอ้ย
ใครวะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรนะ อะไรนะพูดอีกทีสิ
你好你吃饭了吗
เหมือนเพลงอนาคต อะไรนะครับ
爱你
น่ารักจังเลย
สวัสดีฮะคิดถึงกันไหมพวกเราไม่รวมพลกันนานมากเลยเนาะ
จริงเหรอ
ใช่ไหมฮะเราไม่รวมพลนานมาก
ใช่ใช่ใช่
ก็เรียกว่า
ลืมกันหรือยังเนี่ย
ลืมกันหรือยัง ลืมยัง ถ้าลืมจะทำให้จำ
เล่าถึงของเล่นเมื่อเช้า
อุ้ย
พูดแล้วมันเจ็บใจ ซื้อมากล่อง
อะไรยังไงหรอจะดีหรือเปล่า เดี๋ยวจำแน่รอเลย
แกะออกมาคือน้องเป็นปิกาจูตัวใหญ่แบบตัวประมาณนี้ เหมือนโอ่งอะครับตัวเหมือนโอ่งอะแล้วก็แบบยกมาหนักมากแล้วแบบมันต้องเอามาตั้งบนฐานที่มันเป็นกลมๆใช่ไหมแล้วมันมีเดือยอยู่แค่เนี้ย
โอ้ อ๋อ อุ้ยยกเองเลยเหรอ
ยกเองยกแบบหนักมาก
อ๋อแล้วก็ไม่บอกให้เราไปช่วย
จะตั้ง <laughs> จะไปตั้งบนฐานแล้วทีนี้เหมือนแบบ
ไม่อยากจัดบ้านนะสิ อยากจัดจานเสิร์ฟอาหารให้โอ้
อ๋อตกใจหมด
โหเล่นแล้วเนี่ยผมเล่น
นั่นแหละทุกคนมันก็ปิกาจูมันตัวหนักก็เลยทำให้แบบฐานมันรับน้ำหนักไม่ไหวก็เลยหัก
ผมไม่ได้ชง ผมไม่ใช่คนอย่างนั้น จริงผมไม่ใช่คนอย่างนั้นจริง
ร้องไห้เลย นั่นเลยอันนั้นเลย
ใช่ไหมผมเป็นคนอย่างนั้นเหรอ ไม่จริง คิดถึงนะคิดถึงนะครับผมไม่เจอนานมากเลย จริงป่ะ สลับป่ะ อะไรนะครับ นี่น่ารักนะจริงๆเขาเพิ่งเห็นตัวเองเนาะเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มาออกงานแบบตัดผมสั้นเขาดูเมื่อกี้เห็นนั่งแบบนั่งเลื่อนดูรูปแล้วก็บอกเฮ้ยใครอ่ะ
ใช่ ใช่ แล้วก็ ใครอ่ะ
น่ารักน่ารักหล่อฮะหล่อฮะสวัสดีครับสวัสดีฝั่งนี้ด้วยนะครับผม
คิดถึงกันไหมครับ
ยองอาเซโยนี่ค่ะ
ยังไงบ้างทุกคนโหไม่ได้
ว่าเสื้อสวยอ่ะ
เราไม่ได้รวมพลกันนานมากแล้วนะใช่ไหม
เสื้อน่ารักในคนใส่ก็น่ารักนะครับ
น้องผมดำ
ครับอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ยาดมเหรอ
My daughter?
อะไรอ่ะ
Oh.
โทษนะครับ
Ah.
สักครู่นะครับ ไม่เคยเห็นนะ
Thank you. 谢谢。
ขอบคุณครับนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อไอ้ handmade เลยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อุ้ย ครับ
จ๋า ชอบอะไรนะ
อะไรนะ
ชอบแมวไหม
แก้มก็มีนะเนี่ย
ไม่ชอบครับชอบหนูเอ้ยถ้าถามแล้วชอบแมวไหมไม่ชอบไงชอบหนู
이거요?
ฮัลโหล
감사합니다.
น่ารักจังเลย โอ้
ที่ผมลงตลอดไปเลย
ถ้าเป็นขนมเนี่ยผมน่าจะเดี๋ยวให้ฝากให้พี่ทีมงานแล้วกันนะครับ
ชอบสีผมนี้หรือสีผมอ่อนมากกว่ากัน ชอบอะไรนะ ชอบเหมือนกันนะคะ
ให้พี่กาดทำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราไม่เห็นเราไม่เห็นเราไม่เห็น อะไรนะอะไรนะ ทำไมนะ
ครับผม
ใครอะใครอะ
เสื้อสวยอ่ะ
ไม่ถึงอะ
จีบยังไงให้ติด
เดี๋ยวเราบอกวิธีให้เอาเปล่า
จีบยังไงให้ติด
อุ้ยพี่แทมเหรอขอบคุณครับ
อ่ะ
หล่อเนาะหล่อมากเลยอะชอบ
สามขวบอุ้ยน่ารักมากเลยอุ้ย
อะไรนะ จริงเหรอ ครับ
น่ารักเอ้ยผมก็มี
สวยคิดถึงผมฟ้าเลยอ่ะ
ผม
แต่ไม่ได้ละ
มีผมเอามาอวดครับ
ยอมดำแล้วไปสีอื่นไม่ได้ละ
น่ารักไหม คุ้นไหม
น่ารักน่ารัก
อารวย
ใช่ที่อยู่
อุ้ยนี่ ใช่เอามาอวด
ว้า
เร็วๆเร็วๆนี้เดี๋ยวก็จะเปิดรอมารวย อันนี้ทำ
น้ำพริกกากหมูฉันเนี่ย
แจก
เมื่อไหร่จะได้
แต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนนะครับ
รอเนี่ย
อ๋ออยากกินน้ำพริกกากหมู
อยากกินไงขอไปกุ้งกับกากหมูอ่ะ
บ้านเรามีเพียบเลยอ่ะ อยากกินแกก็มาบ้านเราดิ
บ้า ผู้ชายทำอย่างนี้แปลว่า
<laughs> ช่วงนี้แบบ
เราไม่ใช่คนใจง่ายขนาดนั้นไป
เฮ้ยเดี๋ยว จีบได้ไหม รักอะไรนะน้ำพริกมารวย
มาเลย
นานรักน้ำพริกมารวย เฮ้ย ทัดหูโอ้ยทัดหูไม่ได้แล้วไม่เป็นไรทัดแทน ทัดใจได้ไหม เฮ้ย เดี๋ยว
มันไม่ใช่ได้ทุกคนมันเป็นดีไซน์ครับผม
ไม่ตอนแรกผมก็ ตอนนึง ให้ฟัง ตอนก็ฟังทุกคนต้องฟังผมก่อนนะตอนแรกอ่ะ มันน่าจะไม่ยาวเท่านี้นะ แต่ด้วยกับการใช้งาน
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
ผมคิดว่าอาจจะเป็นแบบคือใส่กางเกงไงให้คนทักไง โดดเด่นขึ้นมาเป็นแฟชั่น
Fashion
อะไรนะครับ
yeah
ใช่เรานำสไตล์
Fashionista นะครับ อย่าทำอย่างนี้เราไม่โอเค
ทำไมเหรอ ทำไมอ่ะเฮ้ยเรามีสอง อัน
แกก็
เอาไหม ดีใช่ไหมล่ะ
น่ารักไง
เออเขาชมผมว่าน่ารักให้เขาไม่ชมผมนะ
ให้ผมชมตัวเองแล้วผม
จริงเหรอเอ้ยแต่จริงๆน้องโนอึลตัดผมใหม่แล้วแบบรู้สึกว่า น่ารักเนาะอันนี้พูดจริงๆนะ
พูดทั้งวันเลย
เออเพรา
เจอหน้าก็น่ารัก
ะว่า ไม่เพราะว่าวันก่อนเหมือนแบบได้ไปทำงานสักที่ด้วยกันแล้วผมเขาผมสั้นใช่ไหมก็รู้สึกว่าเออว่ะก็ เออน่ารักน่ารักจริงน่ารัก
เขาน่ารักเรารักยัง
น่ารักกว่า โอ้ยน่ารักกว่าน้องเลนอีกนะเฮ้ย จริงจริง จริง เพราะน้องเลนน่ารักแล้วแต่ว่าอันเนี้ย ตรงเนี้ยน่ารักกว่าน้องเลนอีกนะ
พูดไป
เออจริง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 อะไรนะครับ น่ารักหรือยังก็รักอยู่แล้วเนี่ยครับผม
เฮ้ย
ใช่ไหม
จะไม่รักกันได้ยังไง
เจอหนีทำไมคุณต้องเจอหนีสิเดี๋ยวเขามาแตะตัวผมทำไม แตะได้เดี๋ยวแตะได้เนี่ย
ไอ้แต่ได้แค่นี้
ใช่
ทำไมเราห่วงเนื้อห่วงตัวจังอะฮะ
เดี๋ยวมันจะขาดจริงๆใช่ไหม
เออ
อะไรนะฮะเดี๋ยวมันจะหลุด กางเกงหลุดใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ ดึงได้ไม่พอดึงกางเกงอีก เล่นตัวเองอะไรนะครับ save บอส save บอสนะอันเนี้ย ไอ้หนู ว่าไงน้องชาย
ว่าไงอะ
ตัวใหญ่ตัวเล็กนะอุ้ย ต้อง เฮ้ยอะไรฮะเกิดอะไรขึ้น
อะไรนะ
เขาบอกว่าตัวใหญ่ตัวเล็ก ใช่ผมเป็นตัวเล็กใช่ เราก็เท่ด้วย
เราก็เท่ด้วยดิ
ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
ตัดผมมาเนี่ยเท่ซะด้วยทีนี้ก็ลำบากเลยว้าวุ่นเลยผมก็ย้อมดำกลับอีก
ว้า ถ้าถือ
ไม่รู้ว่าจะมีผู้ชายเสื้อม่วงแถวนี้ชอบทรงผมนี้ไหม
ไอ้ช่วงนี้เราก็ว้าวุ่นด้วยดิเราก็ทัดผมทุกวันเลยช่วงนี้ ทัดผมไม่พอนะอยากแบบทำสีผมด้วยเนี่ยช่วงเนี้ย
เออ
เออ
เปลี่ยนแบบเปลี่ยนเลยไหมเมื่อก่อนจะเป็นอะไรนะผมยาวผมสั้นแล้วก็เปลี่ยนเป็นผมยาวผมสั้นนี่เปลี่ยนเป็นผมยาวผมสั้นอีกแล้ว
อะไรนะ ใช่ จากผมยาวผมสั้นจะเปลี่ยนเป็นผมรักคุณดีกว่า
เฮ้ย
ทำไมแค่นี้มันต้องเดินหนีเลยโอ้โห โอ้ย พ่อหนุ่มผมยาวเดินมานี่เร็ว พ่อหนุ่ม้
โอ ยผมยาวจังเลย
พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มผมยาวมานี่เร็ว
คุณอย่าเพิ่งหมั่นไส้ผมนะครับ
เฮ้ยหมั่นไส้แล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ
ทำไงดีวะหมั่นเขี้ยว
โอ้น่ารักขอบคุณนะครับ
แก้วเหรอ ขอแก้มหน่อย ฮัลโหลพ่อหนุ่ม
จ้าจ้า
พ่อหนุ่ม ขอแก้มหน่อยมีแก้มอยู่ไหมเนี่ย
มีอยู่แล้ว
ไปทำอะไรมาหรือเปล่า ทำอะไรมาหรือเปล่า โอ้
ไม่
ไปทำอะไรมาหรือเปล่า ไม่มีเหรอ มันต้องทำอะไรมาแน่ๆเลย กินมาม่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใช่ไหม ไม่ทานเอาใหม่
ไม่ของแรเขาแบบ จะมาจับแก้มตามใจชอบอย่างนี้ไม่ได้ไม่ถูกต้อง ไม่อนุญาต ไม่ได้ไม่ได้ If you touch me, you have to pay $3,000. You know? But if you can't pay
อ่า
เอาคืนนะ
Who no pray for this? <laughs> ผมว่าแบบเนี้ยมันดูแบบนี่ใช่ไหมแต่ผมรู้สึกว่าเวลาเขาผมสั้นอ่ะเขาน่ารักกว่า น่ารักกว่าเดิมเออจับหน้ามาให้เออเออเออ
งง
เออ
บ้าเหรอมาจี้เอว
จะตายแล้วกะจะตายแล้วกะเออ พูดอะไรอย่างเงี้ย เอ้ย เดี๋ยวเธอนี่เราทำคอนเทนต์อันนี้กันไหมตืด
เป็นไร
ตืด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 ไหม
<laughs> เมื่อกี้แกยังเต้นไม่พอเหรอ
ไม่ ไม่ผมอยากแบบทำกับแบบ <laughs> ทำในโดมเนี้ยได้มาสามารถอะไรอ่ะ
ครับ อ๋อ ทำกับโบโน่ทุกคนใช่ไหม
แล้วมันคอนเทนต์อะไรอ่ะ
เอาปะล่าเหรอ
เฮ้ย
อ่า
ไอ้เต้นอะไรนะครับเต้นไม่เป็น สอนก่อน ตืด ตืดตืดตืด
เติร์ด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  เติร์ด เติร์ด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  เติร์ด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 
ผมว่า สามารถไหมครับ คอนเทนต์ เต้นตืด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 ได้
แล้วเอาลง TikTok ด้วยนะ
รอบนี้เฮ้ย
เฮ้ย
เอาดีๆ
ความฝันเป็นจริง
เฮ้ย
ไอ้ฝ้ายมาอยู่ตรงนี้ ไปมามานี่
คือเพลงอะไรนะ
อะไรนะ
คือเพลงอะไรนะ ตืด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 
อะไรอ่ะท่านี้ อันนี้ อ่า อะไรนะครับ รักเหมือนกันนะครับ
รักใคร
รักคนแถวนี้แหละ คนแถวนี
อย่าดิแก
้
หลายคนอยู่นะ
เรื่องม่วงเยอะมากเลยนะเนี่ยวันเนี้ย
รอคอสองอ่ะเมื่อไหร่จะส่งดูราคารังเอ
ใกล้แล้วครับทุกคนใกล้ส่งแล้ว เฮ้ยจริงเหรอ หน้าแดง อะไรนะ พร้อมพร้อมพร้อม
ซ้อมซ้อมซ้อม แล้ว
วิ่งวิ่งเอา นี่เราสามารถอยู่แล้ว ถ้า ไม่เป็นไรถ้าใจเรามันได้อยู่แล้ว
เธอต้องเต้นด้วยนะ
พี่เชื่อผมฝากหน่อยเดี๋ยวผมจะเต้นแบบ
คนถ่ายต้องเต้นด้วยนะ ตายได้นะ
โอเคโอเค
เออาก็จับ โอ้ย เอวโนมันเป็นลูกมือบอลยังอ่ะ
ก็ยากเกิน ได้ครับพี่ ได้ครับ ได้สิครับ อ๋อ ผมว่าพี่เชิญน่าจะต้องถือไมค์เพิ่มอีกหนึ่งอันนะครับผม
คนถ่ายต้องเต้นด้วยนะ คนถ่ายอ่ะ คนถ่ายต้องเต้นด้วยนะ มือไปจี
ต้องเต้นไหมอ่ะ
แต่เราเต้นไม่ไหว แนวตั้งแนวตั้งตั้งแนวตั้งตั้ง
ต้องเต้นไหม
บอสขอแบบใส่สุดเลยนะ
จะเป็นเพื่อนนายเอง
บอสขอแรงแบบเวอร์ชัน100
พร้อมยังเพื่อน ไม่เห็นเหมือนที่คุยเมื่อกี้เลย
เต้น3 ชั่วโมงก็ได้ น้องเต้น3 ชั่วโมงก็ได้
ไม่มีใครเต้นเลย มีเองสองคนเต้นอยู่ ก่อน เอายังมามาพร้อมนะพร้อม เขาดาวเขาดาว
เขาดาว ไม่ได้กลับบ้านแล้วล่ะวันนี้ อย่าบอกนะว่าแบตหมดอ่ะ เอาเลยเหรอ
ถ่ายรูป
มา
โอเคครับ อะไรนะ จบ ผมอยากเป็นตากล้องมั่งอ่ะถ่ายได้ไหมเติร์ดเติร์ดเติร์ดอย่างเงี้ย อ๋อเติร์ดทำได้ใช่ไหมฮะ
เอออย่านะเว้ยมันอ่อนมาก
ร้องเพลงให้ไหมอะไรนะครับ โอ้ โอ้
จะเป่าคาถา
โอ้ โอมเพียง ผมเป่าคาถาแล้ว
เออ
ให้กดบาทให้กดบาท
คาถาใจ
หลายใจจังอ่ะ
ฉันจึงเป่าคาถา ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันเอาไม่พอใจไม่เป็นไรครับคุณพี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดูแลไว้ให้โอเคทุกคนเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันดีกว่า
มาครับผมเดี๋ยวเราจะไล่จากฝั่ง
เนาะ ฝั่งนู้น
เดี๋ยวเราจะไล่จากฝั่งธนนะครับผมแล้วก็ลากยาวไป
หน้าห้างเลย ใช่แล้วเดี๋ยวผมเดินมาโอเคยังไงดีครับ คลิปเป็นคลิปก่อน นี่เป็นคลิปเลยนะ มาเป็นคลิปเลยนะไม่รูปนะไม่เอาแบบ ไม่นะเราเป็นคลิปนะ อะไรนะ เราเป็นคลิปนะทุกคนมีแบบโบกมือหน่อย <laughs> เป็นคลิป เอาใหม่เอาใหม่มาเอาเป็นคลิปเนาะ ต้องขึ้นมันชิดชิดขึ้นไหมแล้วก็ปุ๊บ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 ปั๊บได้หมดเลย โอเคครับ โอเค ทุกคนเตรียมพร้อมระวัง ไป
เย้ แท็ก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  อะไรนะรูป
รูปภาพหรือ รูปหล่อ
ตายแล้ว รูปภาพหรือรูปหล่อ รูปอะไรนะรูปเขย
พี่นะ
แอบ
เออ คิดถึงพี่ๆก็ก่อนเลยใช่ไหม
แอบเจออ่ะรอจะพูดนะโอเคไหม โอเค
เจอ เจอ
ภาษาไทยได้ไหมถ่ายรูป กรุณากดถ่ายรูป อ้าวครบแล้วเหรอ ครบแล้ว อ๋อครบยังฮะ อ๋อมุมนี้ โอเคครับอ๋อเก็บหมดโอเค
ไม่ได้เดี๋ยวน้อยใจ
1 2 3 5ไอ้ไม่ได้กดเลย
ถ่ายรูป ถ่ายรูป
โอ้
หลอนเลย
โห ขอบคุณนะวันนี้มาวันเกิดใช่ไหมอ้าวเมื่อกี้ได้ยินว่ามีคนเกิดแถวๆนี้ด้วยใช่ไหมหมายถึงว่าในวีคนี้พรุ่งนี้เมื่อวานนี้เดือนนี้ โอเคครับผม
ผมเกิดวันนี้นะครับผม เกิดจะรัก
โอเค เดี๋ยวเราก็หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเรา Happy Birthday ทุกคนก่อนเนาะเพราะไม่มีโอกาสได้แบบพูดคุยนานๆนะครับก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ Happy Birthday นะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้เป็นปีที่ดีครับ
ครับ
ใช่เมื่อผมก็เมื่อกี้อุตส่าห์หายใจทางเหงือกกันสักหน่อยนะ ไม่มีไงครับ Happy Birthday นะครับผมมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ขอให้เจอสิ่งดีขอให้สมหวังในสิ่งที่ปรารถนานะครับผมขอให้ปีที่ดีมากๆเลยนะครับผม ดูแล สุขภาพด้วยนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมเดินทางกลับบ้านกันดีๆนะคร
Happy happy นะจ๊ะ ได้ครั
บ
บเดินทางกลับบ้านดีๆนะทุกคน
ขอบคุณนะครับสำหรับเวลาของในวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณที่มาหานะครับ ขอบคุณนะครับเจอกันใหม่นะ
บ๊ายบายฝันดีนะครับ
เจอกันนะ
ฝันดีนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายฝันดีนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ ได้เช่นกันนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย see you next time บ๊ายบาย
นะครับ See you next time บ๊ายบาย Good night บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีนะครับบ๊ายบาย